นาทีฮีลใจไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่า ได้เห็นหน้าลูก ได้พูดคุยกับลูกในเวลานี้นะคะ เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กค่ะมื้อนี้ เป็นมื้อสำคัญ มื้อที่เพิ่นต้องขึ้นศาล มื้อที่เพิ่นต้องอยากได้รับข่าวดีเนาะค่ะพี่น้อง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บอสบิ๊กนะคะ ประสบผลสำเร็จแล้วก็สมดังใจปรารถนา ไปชมคลิปน่ารักน่ารักพ่อลูกผูกพันกันค่ะ
นาริตะนาริตะสวัสดีใหม่ใหม่ใหม่พัชรีก่อนขอบคุณค่ะเร็วหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
บาย
สวัสดีคุณพ่อสวยๆลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ
เดี๋ยววันเกิดหนูหนูก็ได้เป่าอีกเค้กหนูนะ
เออวันเกิด
หนูก็เอาเค้กอันใหญ่เลย
ถ้ามันเกิดถ้ามันเกิดหนูหนูได้มันเกิดหนูห้าวันเกิด
วันเกิดหนูหนู
วันเกิดหนูเมื่อไหร่ล่ะลูก
วันเกิดหนูหนูจะหลับไหมล่ะลูก
ฮะวันเกิดตัวเองจะหลับไหมเอ้ยแต่งตัวซะสวยแต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหไปตื่นขึ้นมาโวยวายเลยแม่แพรวไม่ได้ไปเป่า แต่งตัวซะสวยเลยกับผงกับเป๋าก็สวย คุยคุยกับพ่อบอกพ่อกินน้ำอะไรอ่ะ
พ่อกินน้ำอะไร
น้ำเก๊กฮวยค่ะ
ทำไมมันเป็นสีแบบนี้อ่ะ
สีเหลืองไงคะ
น้ำเก๊กฮวยสี
สีเหลืองทำไมมันเป็นแบบนี้
หนูกินไหมนี่หนูกินไหมนี่ดูกินไหมเนี่ย
อะไรลูกมีไหมนะปลาท่องโกป่ะใช่ป่ะถามพ่อสิใช่ป่ะ
อาบน้ำเลยนะที่แตกบักหลายเรื่องขี่เรื่องเดือดเรื่องนอง
วันนี้เต็มวงเหรอ
เตรียมวงวันนี้เตรียมวงป้าเตรียมวงสุดฤทธิ์
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยตัวเล็กไออย่างเดียวเหลือไอตัวร้อนก็หายไปแล้วน้ำมูกก็โอเคแล้ว
ไปไหนคะไปไหนคะไปไหนคะมาคุยกับพ่อค่ะ
ถ้างั้นก็บ๊ายบายก่อนถ้าจะไปเล่นบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายก่อน
ดื้อก็เด้อ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะด้วย
ย
อ๋อจะเปลี่ยนเป็นมีเหลือง
มีโทรศัพท์ใช่ไหมคะลูก
ได้ครับ
มีเหลืองเนื้อครับ
โทรศัพท์สีอะไรคะ
ชมพู
อุ้ยสีชมพู
ข้าวหมูสะเต๊ะ
มากับสีชมพูเหรอเจ้าน่ะเอากากเจียวหนึ่ง
จากเจ้าในตู้หยิบได้เลยนะ
อะไรบอก
เดี๋ยวหยิบมาให้
จำมาให้หน่อย
น้อยน้อยไปไปน้อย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 ไปไปไปหาพ่อลูกไปหาพ่อไป บ๊ายบายพ่อก่อนบ๊ายบาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ๊ายบายหน่อย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ๋อไม่ยอมเดิน ฝนตกไหมน้อง
ฝนไม่ตกกำลังจะไปบ้านยายนวลอันวันนี้อันคอนเสิร์ตบ้านยายนวล
อ๋อไปทำอะไรอ่ะ
คอนเสิร์ต
อ๋อ
เกียวเกียวเล่นโทรศัพท์เลยเกียว ยิ้มหวานหน่อยหนึ่งสองช้ำ จ้ะ
เดี๋ยวจากเจียว
โอ้ย
จะกิน
อ้ำอ้ำอยากกินเอื่อยป่ะเนี่ย
จะกินกับพี่
เอาครับ
จะหมอกมัมกับพี่เขา จริง
ในตาตัวนี้เร็ว
ขอฟังผมนี้หน่อย
ว้าว
อะไร นกก็จะยืนได้นะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
โอ้ยพ่อกินอะไรให้ดูเลยเนี่ยดูสิ
อยู่ใน อะไร เอาซีโร่
แล้วหนูกินอวดพ่อบ้างสิ กินอวดพ่อบ้างหน่อย
หมี ไม่เป็นไร
ที่จะหมดตัวนะอุ้ยอยากกินน้ำน้ำเส้นคนยังไงมีไหม
ใครอ่ะมันยิ้มให้ใครอ่ะ ยิ้มให้ใครอ่ะ
แต่ว่าหนูเดี๋ยวมันอะไร
นี่บอกน้ำเก๊กฮวยมีสองอย่าง เก๊กฮวยสีเหลือง
สวัสดีแม่ครับตื่นเช้าขึ้นมาสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
น้ำแข็งไหม
ไฟอยู่ไฟอยู่นี่นะ
โอ้ยคุณมอนี่
เกี่ยวไหม มีหนมถ้วยอยากจะกินหนมถ้วยไหม
อ่ะมามาคุยกับพ่อก่อนลูกมา
มองตาเดียวก็รู้
โอ้โหจะไปด้วยจะไปด้วยอ่ะไปเลย
ไม่เหมือนไม่ค่อยกินซีโร่
เดินจะเดิน
หลอดนี่
เอาในแต่แพ้รูปบนหนึ่งนั่นตามเทียบนหนึ่ง
นี่ตามมาลูก
ไหนตามอะไรคะลูก ไหนตาเป่าเค้กหรือเปล่าคะเมื่อคืนนี้
ไม่ได้เป่าเพชร
เอาคือบริเป่าเค้กล่ะ
ป้าป้าหนูนอนหลับ
เอา happy birthday ไหมล่ะเมื่อคืนน่ะ
ไม่อ่ะ
ได้ขึ้นเวทีไหมล่ะ โอ้ย
หนูนอนอยู่ไหนบอกพ่อสิ
นอนอยู่บนรถ
เอา
นอนกับป้า
หนูไม่ได้เต้นเหรอ
ไม่ได้เต้นมีอยู่คนเดียวแหละที่เต้น
เว้ย รับนี้จากไปเต้นละ
มีคนนี้เต้น
นี่มีแต่คนโกเกียวมีแต่โกเกียวไปแล้วก็ผม
เกียวเกียว อะเกียวเกียว เออพูดอ่ะ เกียวสวัสดีครับก่อนลูกเกียวสวัสดีครับสสวัสดีครับยังไง
เอาไปครับ
ก็สวัสดีพ่อก่อน
ไม่รู้แล้ว
นี่ตาคุยกับพ่อลูกคุยกับพ่อ
พ่อ
อะไรคะ
จะเอาอะไร
อะไรลูก
พ่อซื้อมาขนมมาฝากที่หนูหน่อยนะ
อะไรนะ
ซื้อขนมมาฝากให้หนูหน่อย
เอาขนมอะไรคะ
ฝาก ฝากให้ลูก
เอาขนมอะไรลูก ช่วยจะบอกตำหงช่วยจะ
อ๋อเออเออ ค่ะค่ะค่ะเอาพูดสิ
โอ้
พูดสิ
พูด
พี่แต่ก็พูดสิเร็วๆพ่อพ่อ
บอกพ่อลูกบอกได้บอกได้
พี่แต่ก็พูดสิ
พูดเลยพ่อพ่อรับฟังลูกหนูจะบอก
นายตา พ่อมีลาบูมาเยอะเลยทีเนี้ย
ไม่เอาไอแพดหนูอยากเอาโทรศัพท์
โทรศัพท์น้อยบ่
ไอ้แพทมันหนาเพิ่นว่าเพิ่นปวดมือ
หนูเอาโทรศัพท์เหรอคะ เอาโนเกียบ่เอาโนเกียปุ่มกดบ่
โกเกียวจะกดนี่
อ๋อเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ซื้อไปให้โทรศัพท์น้อยใช่ไหมคะ
ค่ะไปซื้อโกเกียวซื้อให้โกเกียวด้วยนะเกียว
เออโตเกียวเดี๋ยวมันเปลี่ยนโตเกียวนะ
เล่นไม่เป็นหรอกแต่เวลาได้ของเราเลยจับใส่หูอ่ะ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 โอ้โห ฉลาดนะคุณพ่อ
เกียว
สลัดดีนะเนี่ยสลัดดีนะเนี่ยสลัดดีนะเนี่ย
อย่าอย่าอย่าตี
สลัดดีนะนี่
พ่อไม่ให้พ่อเห็นหรอก
สลัดดีนะนี่
เออ
ถามพ่อ มันไส้ มันไส้ เสียงไข้อะไรเสียงไข้อะไร
เศร้าไข่แล้วบ่ลูก
ไม่มีไข้แต่มีไออ่ะ
อูอะ
ไอไอแบบไอแห้งๆน้ำมูกก็มี
เกียวอูอะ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 อูอะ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 
เกียวแบบนี้พี่ พี่ดูนี่
อ่าอย่าพี่พี่ตีนะลูก
ดูตาพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่เจ็บนะคะเดี๋ยวพี่เจ็บ
เอ้ยอย่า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 
ฮอดแล้วบ่ลูกเกียว
จ้าจ้า จ้าโกเกียว
ร้านไหนพี่เดียวฮอดแล้วบ่
พี่ขอบคุณนะ
ไปอีกมา
ที่ไม่รักเด็ก